สวัสดีท่านท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้ผมกูเล่นทำมาอีกแล้วนะจ๊ะเอาเราวันนี้อยู่กับลาเทคพีกอีกแล้วนะวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าดาบที่มีชื่อว่า Double Lightning Sword นั่นเองนะครับโดยดาบเล่มนี้นะครับเป็นดาบที่เรานะต้องติดบอร์ดนะอ่ะเซิร์ฟบอร์ดสามารถดูได้ไหนนะตรงนี้เลยนะครับเราต้องติดบอร์ดนะครับเอ่ออันดับหนึ่งถึงสิบนะหนึ่งในสิบนะฮะหนึ่งในสิบคนอ่ะก็ค่าหัวตันอยู่ที่ห้าพันนะก็ผมได้มาเอ่อนั่นแหละนะครับนะพันเจ็ดงานอันดับสิบนะครับได้มานะฮะอันเนี้ยบอกขึ้นละนี่นะค่าหัวก็จะมันจะขึ้นประมาณนี้นะมันจะบอกแล้วว่าใครอยู่อันดับไหนบ้างฮะคือต้องติดนะหนึ่งในสิบนะถึงได้ดาบเล่มนี้นะครับและอย่างนะครับดาบเล่มนี้นะจะเป็นดาบที่เอ้ยจะบอกว่าจะเป็นดาบ limited นะฮะอ่ะแอดมินฟาวบอกว่ามันจะเป็นดาบ limited นะฮะซึ่งถ้าไม่หามันก็จะหาไม่ได้แล้วนะถ้ามันหมดกิจกรรมบอร์ดนะฮะมันก็จะหาไม่ได้แล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามารีวิวดาบนี้ดีกว่าแล้วก็ผลปีศาจผลสายฟ้ากันด้วยนะฮะสายดาบนี้บอกเลยว่าแรงมากนะบอกเลยเอาไว้ล่าค่าหัวดีมากมาเหมือนเกาะนี่มาด้วยนะครับมาเซิร์ฟการโจมตีปกตินะจะเป็นการฟันปั๊บปั๊บปั๊บไม่การหมุนตัวนะอืมเนี่ยส่วน skill นะครับมาเริ่มที่ skill แรกนะ skill Z นะเป็น Epic Slash นะนี่อ่าการฟันไปแบบนี้นะซึ่งเป็นอะไรที่ไกลมากและ damage แม่งแรงมากบอกเลยโคตรแรง cooldown ก็ไม่นานนะเอาไว้ combo พี วี พี ได้ดีมากนะเอาสำหรับเนี้ยนะ combo เพราะว่ามันจะสามารถเอ่อล่าศัตรูเอ้ยมันดันศัตรูได้นะแล้วก็ติดสายฟ้าด้วยสร้าง damage ต่อเนื่องนะฮะต่อไปจะเป็นเอ่อ Super Tornado นะอ่า X เนี่ยเป็นการทอร์นาโดแบบนี้นะวิธีใช้วิธี combo นะให้เรากด X และกด Z นะฮะตายแน่นอนนะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าไม่ตายเอา Lightning Ball ยัดหัวไปเออนี้ไม่รีวิวอะไรมารีวิวใหม่รีวิวใหม่รีวิวใหม่บังไปแหละนะครับมาต่อไปนะจะเป็นผลสายฟ้านั่นเองนะครับเป็นผลใหม่นั่นเอง Z นะเป็น mini ball นะฮะสามารถกดค้างได้นะฮะอ่าแบบนี้เลย damage ก็อ่าแรงนะเนื่องผมยังไม่อัพค่าผลปีศาจเลยต่อไปนะจะเป็น skill C จะเป็นอ่าอะไร slash ไม่รู้เอ้ยต้อง X ก่อนนี่โอ้อะไรวะน่ะ C อะไรวะไม่รู้อะเป็นก้อนเมฆมั้งถ้าว่า N X ดีกว่า Lightning สายฟ้ากับก้อนเมฆผ่านออกมาอ่า cooldown ให้นานนะ skill C นะเป็นก้อนเมฆ slash นี่อย่างนี้แรงเอาเรื่องนะ ส่วน V นะอาจจะเห็นแล้วคือ Lightning Ball นั่นเองนะครับนี่แบบนี้เลย อ่า บึ้มก็ขยายใหญ่เรื่อยนะจนสุดนะฮะประมาณนี้ ส่วน F นะเป็นอ่า skill สำหรับการ warp หนี ใช่ warp หนีได้ดีมากบอกเลย แบบเอ่อ จะเอตัวเองแล้วแบบจะเอตัวเอง จะเอตัวเองอันนี้แล้วก็ combo ปึ๊บตายห่า ร้อย ไง combo ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของใครอ่ะ เขามาส่งให้เหรอ โอเค อ๋อปู่มาค่ะขอบคุณค่ะ นะมาปิดตัวด้วยอืมนะฮะขออภัยด้วยน้องเรียก เอาล่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับดาบใหม่ ไอ้ดาบล่าค่าหัวที่เป็นดาบ limited นะครับกับ ผลสายฟ้านั่นเองนะครับก็มีมานี่สำหรับคลิปนี้ฮะเจอคลิปหน้าทุกคน ไป อ่าอย่าลืมไปหาด้วยล่ะติดหนึ่งในสิบนะฮะของอ่าของบอร์ดนะของบอร์ดล่าค่าหัวสู้ๆทุกคนไป